สวัสดียามแลงๆ ครับพี่น้องครับ วันนี้พามาเบิ่งข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดเกิดแล้วครับผม ครับ เขียวๆ นี่บ่แม่นหญ้าเลยพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวโพดครับผม เริ่มเกิดเริ่มหยังแล้วพี่น้องนี่นะครับ บางอันก็บ่ได้ขึ้นแล้วพี่น้อง บางอันก็ตายแล้วครับ บ่ได้เกิด นี่ครับ เขียวๆ นี่ครับ เบิดนี่แหละพี่น้องนี่ครับ ข้าวโพด ฝนก็บ่ตกมาใส่อีกเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือมันอยู่พี่น้องพุ้นล่ะ ครึ้มจั่งซี้เบิดมื้อพี่น้อง เบิดแทบทุกมื้อเลยยามค่ำพี่น้อง ครึ้มจั่งซี้ตลอดเลยครับ ค่ำมาละครึ้ม บ่ตก ครึ้มอย่างเดียวพี่น้อง มีแม่แล้งบ่บุนี่ บ่ตกเลย <laughs> ข้างๆ ก็แนวกินพี่น้อง อันนี้ครับ บักแข้งพี่น้อง บักแข้งใส่กับแจ่วกะปิพี่น้อง นี่ครับ มันก็เป็นดอกแคครับ บักฮุ่งเลย <laughs> มันก็มีแต่หน่วยขลอแกแลพี่น้อง กินบ่ได้นะครับ จำบ่ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ไปพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเริ่มหว่านแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้พี่น้อง ถืกฝนมาช่วงว่างหั้นแล้วก็ขึ้นดีเป็นหยังครับ นี่ก็เริ่มตัดไปต้มกินกับแจ่วพี่น้อง ต้มกินกับแจ่วกับหยังครับ อันนี้ก็ด้ามยอพี่น้อง นี่ครับด้ามยอ แล้วแต่มักเด้อพี่น้อง ถามกันมาหลายว่าด้ามยอเราต้องเอาขนาดเท่าใด ก็คือ แล้วแต่ครับ แล้วแต่เฮาครับ มักสั้นมักยาวครับ แล้วแต่คนครับ แล้วก็ขายอครับ บางคนก็ถามมาว่าต้องใส่ขนาดเท่าใด ยอ 8 ศอก ผมก็ใส่ขายอ 8 ศอกนะครับ 7 ศอก ผมก็ใส่ 7 ศอกเลยครับผม บ่มีว่าต้องมีสูตรจั่งใดจั่งใดครับ ใส่ขนาดนี้เลย อันนี้ข้าวเริ่มหว่าน หว่านไปสองสามมื้อพี่น้องครับ ข้าวครับ พุ้นล่ะ อึมครึมมืดตลอด บ่ตก <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับ อันนี้ยอดคึกพี่น้อง ยอดคึกครับ แซ่บขนาดนี้พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมขึ้นไปเทิงนะ นี่พี่น้อง ยอดคึก ยอดคึก ผมบ่ว่าใบอิหยังนะ <laughs> จำบ่ได้ ทางนี้เขาเอิ้นยอดคึก ยอดคึกกันนะครับ พี่น้อง เอามาผัดใส่ไข่พี่น้อง กินกับแจ่วกะปินี่แซ่บขนาดครับเนี่ย ยอดคึก ไผฮู้ว่าเอิ้นอิหยังก็บอกกันนะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังนะครับเนี่ย นี่เนาะ สิเป็นหน้าตาจั่งซี้นะครับ ยอดคึก ยอดฝักอ่อนๆ มันก็เอาไปมาผัดกับน้ำมันครับผม นี่ครับ มาเลาะบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง ฟังเสียงเขียดเสียงหยังไว้ครับผม ฮ้องถ่าฝนใหญ่ อันนี้ก็เกิด แถวนี้ก็เกิดดีอยู่ครับเนี่ย นี่ก็เป็นนี่ครับ ดอกข่าพี่น้องเอ้ย กินกับลาบพี่น้อง ลาบปลาครับ ลาบปลาขาวเฮานี่แหละ แซ่บขนาดพี่น้องนี่ มันจะออกเผ็ดๆ จักหน่อยครับ แต่ว่าแซ่บพี่น้อง ดอกอ่อนๆ จั่งซี้ครับ อันนี้ก็เป็นมะรุมพี่น้อง ต้นมะรุมเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็มาผัดกับชุบน้ำมันครับพี่น้อง อ่อนๆ มานี่ครับ กับชุบน้ำมันครับ นี่น่ากินเองเบิดแล้วครับอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ครับ อยากกินหยังก็ปลูกไปพี่น้อง ครับ นี่ครับ มากินไข่ อันนี้ก็ต้นบักละมุดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล้วยครับ ยังมีหน่วยอยู่เด้พี่น้องนี่ครับ หน่วยก็ขึ้นหลายอยู่ครับเนี่ย มันเบิดไปรอบนึงแล้วครับ อันนี้มันขึ้นมารอบนี้บ่ดกปานใดครับ ฟังเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ เขียวๆ นะบ่แม่น อ๋อ เขียวๆ บ่แม่นข้าวเด้อพี่น้อง หญ้าครับ กล้องมันขยับแฮงแล้วมันปรับเป็นเบลอๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เริ่มออกหวีแล้วพี่น้อง กล้วย นี่ก็มะม่วงหาว มะนาวโห่ครับนี่ นี่ดอกแคพี่น้อง ไปแกงใส่ปลาครับผม ดอกแค ไปแกงใส่ปลา ไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง นี่ครับ แซ่บขนาดแกงใส่ปลาค่อพี่น้องเอ้ย ดอกแค ลุ้นเอาพี่น้อง ลุ้นว่าสิตกบ่ครับผม <laughs> ถ้ามันตกอีกฟ้าออกแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ปลามันหาถืกฝนใหม่นะครับผม ถ้ามันคล้ายๆ มันถ่าฝนอยู่ ถ่าหยังอยู่ครับเนี่ยปลา แต่ก็พอได้พี่น้อง ปลาทางนี้ครับ พออยากได้กินครับผม อันนี้ก็เป็นมันสำปะหลังพี่น้อง ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันครับว่าหมานสิหมานบ่หมานพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสิพาไปหม่องใดครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม